สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันอีกแล้วนะครับกับผมเอกพันไม้นะครับ ครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาชมทุเรียนสองสายพันธุ์นะครับ ที่ว่านี้ก็คือทุเรียนพันธุ์โอฉีนะครับกับหนามอ่าหรือว่าหนามดำนะครับทุเรียนหนามดำหรือว่าโอฉีเป็นสายพันธุ์เดียวกันนะครับเพื่อนๆแต่วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูสายพันธุ์มาเลทั้งคู่นั่นก็คือหนามดำกับมูซันคิงนะครับ ปลูกพร้อมกันนะครับวันเดียวกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างกันนะครับว่า อ่าต้นไหนจะสวยกว่าและก็โตกว่าครับ ระหว่างหนามดำหรือโอฉีแล้วก็มูซันคิงนะครับ ต้นที่เห็นอยู่นี้เป็นอ่าโอฉีนะครับโอฉี อายุอยู่ที่ปีที่สามนะครับสูงประมาณ ห้าถึงหก เมตรนะครับสูงประมาณหกเมตรได้ครับเพื่อนๆหกเมตรได้อยู่ต้นสวยสมบูรณ์นะครับตอนนี้เราเพิ่งทำการตัดแต่งกิ่งเป็นครั้งแรกนะครับ ต้นสวยโปร่งเลยทีเดียวนะครับทรงพุ่มกว้างสวยงามตามนี้นะครับเพื่อนๆนะครับต้นนี้คือหนามดำหรือโอฉีเป็นสายพันธุ์นิยมครับของมาเลเซียนะครับถัดมาคือเจ้ามูซันคิงนะครับทุกท่านรู้จักกันดีนะครับเจ้ามูซันคิงนะครับก็สวยสมบูรณ์เช่นกันนะครับ กิ่งก้านสาขาก็ดีครับดีครับ นะตามนี้เลยนะครับสวยสมบูรณ์เหมือนกันนะครับ อ่าเลี้ยงง่ายโตโตเร็วแล้วก็ทนทานต่อโรคนะครับทั้งสองสายพันธุ์เนี่ยครับ รับประกันเลยนะครับเพื่อนๆปลูกต้องต้อง ถูกอกถูกใจอย่างแน่นอนนะครับรับประกันว่าไม่ผิดหวังนะครับดูแลง่ายโตเร็วนะครับแต่ข้อแตกต่างของสองต้นนี้ครับปลูกพร้อมกันนะฮะเราจะเห็นว่าหนามดำหรือว่าโอฉีนะครับก็จะโตกว่า โตกว่าเห็นได้ชัดเลยนะครับต้นนี้เป็นมูซันคิงนะครับนี่ครับต้นนี้คือมูซันคิงนะครับ ก็สวยสมบูรณ์นะครับแต่ว่าหนามดำนะครับก็สวยสมบูรณ์เช่นกันแต่ว่าเขาจะโตกว่านะครับโตกว่าใหญ่กว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับทรงพุ่มกว้างและใหญ่กว่านะครับเอา อันนี้เราปลูกคู่กันนะครับปลูกคู่กัน อ่าเป็นทุเรียนต้นต้นคู่นะครับเป็นทุเรียนต้นคู่นะครับ แล้วก็ความแตกต่างที่เห็นก็คือ หนามดำโตกว่าเห็นได้ชัดนะครับ มูซันคิงเขาก็งามนะครับงามดีโตดีเหมือนกันครับแต่ตามหนามดำไม่ทันครับเพื่อนๆ นะครับสองสายพันธุ์นี้นะครับเป็นพันธุ์นิยมของมาเลเซียนะครับ ที่ร้านเรามีต้นพันธุ์จำหน่ายนะครับเพื่อนๆถ้าสนใจก็แวะมาเวียนมาดูได้นะครับที่ร้านซุ้มป่าเลียงพันไม้นะครับ ทุเรียนสองสายพันธุ์นี้น่าปลูกมากนะครับเป็นทุเรียนพันธุ์แกร่งพันธุ์อึดพันธุ์ทนทานนะครับปลูกง่ายดูแลง่ายนะครับ แล้วก็อึดจริงๆครับพี่น้องลองดูแล้วครับไม่ลองไม่รู้นะครับท่านใดปลูกหมอนแล้วไม่รอดปลูกหมอนแล้วตายนะครับถ้า มาลองสองสายพันธุ์นี้ท่านจะรู้ว่าดูแลง่ายนะครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ ฝากไปด้วยนะครับพันธุ์หนามดำหรือว่าโอฉีนะครับแล้วก็เจ้ามูซันคิงนะครับ แวะเวียนมาดูที่ร้านได้นะครับหรือโทรมาสอบถามสายพันธุ์ได้นะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า เจ็ด หก หนึ่ง นะครับที่ร้านซุ้มป่าเด่งพันไม้นะครับเพื่อนๆ ท่านใดมาจากแดนไกลครับปักหมุดมาได้นะครับที่ร้านของเรานะครับร้านซุ้มป่าเด่งพันไม้นะครับ ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ตัดสินใจได้เลยนะครับจะเอาหนามดำหรือจะเอามูซันคิงดีนะครับ รับประกันไม่ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆ สวยงามตามนี้เลยนะครับ